อืม
แป้งแล้วก็ขี้โปะเลยพี่นั่นแหละอร่อย
อ่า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 บอกมาดิมีอะไรมั้ง
ทุกอย่างเลยเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องโอ้พูดจะนึกทันป่าวะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ขี้ทอดขี้ย่างขี้ปิ้งขี้นึ่งขี้อบเนยขี้อบเชย
<coughs>
ขี้อบเนยเอ้ยขี้อบเนยขี้อบเนยโรยเกลือ ขี้เทมปุระขี้ซาซิมิ อะไรวะหรือขี้ไฟขี้แท่ง
คีซาซิมิ
ขี้บ่ม
พิซซ่าเขา
ขี้จินตลา
เราจะมีพิซซ่าไหม
ขี้ในสภา
มีพิซซ่าอะไรไหม
เออพิซซ่าไส้สอดไส้ขี้พี่
พิซซ่านากิ
อร่อยพี่ ใช่อร่อยพี่ยืนชีสเลยนั่นชีสขี้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่มีเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่พอใจที่แถมขี้อีกนะพี่ให้ก้อนหนึ่งเอาไปโปะเผื่อชีสหมด ในหนังกรอบมีขี้อยู่อีกแท่งหนึ่งพี่เป็นเหมือนไส้กรอก ไส้กรอกขี้
ไอ้เหี้ย
ไส้กรอกขี้
อร่อยนะพี่
โอ้ยเหี้ย